สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำวันนี้สาวไอจะพาทุกคนมารู้จักกับศิลปินเด็กคนหนึ่งที่ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในวงการเพลง ด้วยน้องนะคะ ความสามารถของน้องเองที่มากล้นเกินกว่าอายุของน้อง น้องมีอายุเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น แต่ในเรื่องของการร้องน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และลูกเล่นในการร้องเนี่ยบอกเลยว่า ใครที่ได้ยินเสียงน้องจะต้องตกหลุมรักและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเสียงเพราะมากจริงๆ ด้วยความน่ารักความกตัญญูของน้องอีกด้วยที่ทำให้น้องนะคะ เป็นกระแสและถูกพูดถึงได้ใจป้าป้าอาอานะคะ ทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว และมีดีกรีนะทุกคนค่ะ เป็นศิลปินนะคะ หรือว่านักร้องที่มาจากรายการประกวด และน้องนะคะ เป็นแชมป์รายการนี้ถึง 68 สมัยเลยทีเดียวอะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ สาวไอขอมาพูดถึงน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองค่ะ ซึ่งน้องเองนะคะเป็นศิลปินในวงการเพลงลูกทุ่ง และน้องก็เข้ามาประกวดนะคะในรายการดวลเพลงชิงทุนทำให้น้องนะคะ หลังจากที่ตัวน้องเนี่ยเข้ามาประกวดในรายการนี้ น้องก็มีกระแสและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก กรรมการทุกๆท่านนะคะ ต่างก็เอ่ยปากชมน้อง และบอกเลยนะคะ ใครที่ได้รู้จักน้องเนี่ยจะหลงรักน้องมากยิ่งขึ้นอย่างที่สาวไอบอก เพราะว่าน้องเป็นเด็กที่มีความคิดความอ่านเหมือนกับผู้ใหญ่ ตั้งใจทำงานนะคะ ก็คือเปิดหมวกร้องเพลง หาเงินเพื่อที่จะมา support คุณย่าเพราะว่าตัวน้องนะคะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่กับคุณย่าแค่2คนเท่านั้น แล้วก็คุณย่าเนี่ยหาเลี้ยงดูน้องต้นข้าวมาค่ะ มาตั้งแต่เด็กน้องก็อยากจะตอบแทนบุญคุณ แล้วก็ด้วยการเปิดหมวกร้องเพลงนั่นแหละค่ะอ่ะวันนี้ทุกคนค่ะสาวไอจะมาเปิดประวัติน้องต้นข้าวนะคะ แบบคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากรายการช่องวันด้วยนะคะอ่ะศิลปินเปิดหมวกนะคะ สู่แชมป์ดวลเพลงชิงทุน 21 สมัย ซึ่งตอนที่เขาลงข้อมูลเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือน้องต้นข้าวตอนนั้นก็คือคว้าแชมป์ครั้งที่ 21 แต่อัปเดตปัจจุบันคือน้องครองแชมป์มาถึง 68 สมัยนะคะ เรียกได้ว่าเปิดเส้นทางชีวิตสาวน้อยยอดกตัญญูน้องต้นข้าว แชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 21 สมัยนะคะ น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม หรือต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน สาวน้อยวัย 12 ปีจากรายการนะคะ ดวลเพลงชิงทุน แล้วก็จากจังหวัดกาญจนบุรี ที่เดินทางนะคะเข้ามาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ก่อนจะฝ่าฟันด้วยบทเพลงต่างๆ จนได้ขึ้นแท่นนะคะ เป็นแชมป์ 21 สมัย อันนี้คือตอน 21 สมัยนะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะคะ ที่ทุกคนรู้จักกันในตอนนี้ ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ น้องอาศัยอยู่กับคุณย่าเป็นหลัก และเริ่มต้นความชอบในการร้องเพลง จากการที่คุณย่าเนี่ยเป็นต้นแบบ คอยสอนร้องเพลงให้ตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งคุณย่าของน้องนะคะ น้องต้นข้าวเนี่ยเคยเป็นนักร้องในร้านอาหารมาก่อน และชอบร้องคาราโอเกะที่บ้านบ่อยๆ ทำให้น้องต้นข้าวนะคะ มักจะขอร้องเพลงกับคุณย่า และทำให้คุณย่าเนี่ยได้เห็นแววว่าน้องต้นข้าวค่ะมีความสามารถในการร้องเพลงได้ จึงนะคะผลักดันน้องต้นข้าวให้ร้องเพลงเรื่อยมา จนกลายเป็นนักร้องของโรงเรียนตั้งแต่ประถม นอกจากนี้น้องต้นข้าวยังได้รับการสนับสนุนจากคุณครูที่คอยสอนวิธีการร้องเพลงลูกทุ่ง ซึ่งชุดลำโพงในการร้องเพลงเปิดหมวกให้น้องต้นข้าวพาไปแข่งขันร้องเพลงอยู่เสมอ จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงเปิดหมวกของน้องต้นข้าวนะคะ มาจากที่คุณย่าเนี่ยหาเลี้ยงดูน้องคนเดียวมาตั้งแต่เล็กๆ เลยทำให้ไม่มีเวลาไปทำงาน และต้องนะคะขายของมือสอง ขายเสื้อผ้าออนไลน์อยู่ที่บ้าน ได้รับรายได้จากตรงนี้มาเลี้ยงดูน้องต้นข้าว ทำให้น้องต้นข้าวอยากจะที่จะช่วยหาทุนศึกษาเพื่อแบ่งเบาคุณย่า ด้วยที่น้องต้นข้าวเนี่ยอยากจะแบ่งเบาภาระคุณย่าเนาะ น้องก็นำเสื้อผ้าลูกโป่งกล่องสุ่มไปขายเพื่อนๆที่โรงเรียน และเปิดหมวกร้องเพลงนะคะที่หลังโรงเรียนด้วย ช่วงแรกนะคะ น้องต้นข้าวเผยว่าอุปสรรคในการเปิดหมวกร้องเพลงเนี่ยคือมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาบอกว่าเสียงดัง หนวกหู แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้ เพราะรู้สึกว่าเขาคงรำคาญจริง หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเราร้องเพลงไม่ดีพอ ทำให้รู้สึกท้อและเสียใจบ้าง โดยคุณย่าก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเลย ทำให้น้องเองเนี่ยกลับมาสู้อีกครั้ง โดยเหตุผลแรกที่น้องต้นข้าวตัดสินใจเข้ามาแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน เพื่อนะคะต้องการหาทุนศึกษาเข้ามาศึกษาในนะคะมาศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 หลังจากที่ได้รับทุนการศึกษาแล้วน้องต้นข้าวก็มีอีกหนึ่งความฝันที่อยากจะทำให้คุณย่าคือการหาทุนสร้างบ้านนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้นะคะคุณย่ากับน้องต้นข้าวอยู่กัน2คนเนาะคุณย่าก็คือหาเลี้ยงน้องต้นข้าวมาตั้งแต่เด็กคนเดียว และบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นบ้านเช่าค่ะทุกคนค่ะไม่ได้เป็นบ้านของคุณย่าหรือว่าน้องต้นข้าวเลย น้องต้นข้าวมีความฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเพราะว่า น้องเองเคยเล่าว่าน้องเนี่ยนะคะไปเปิดหมวกครั้งแรกนะคะ และได้เงินมา 300 บาท ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยคือตัวเองดีใจมากๆเลยทุกคนค่ะ เงิน 300 บาทสำหรับน้องคือมันเป็นยอดเงินที่เยอะมาก และเป็นเงินก้อนแรกที่น้องสามารถหาด้วยตัวเอง แล้วก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องต้นข้าว ครั้งนั้นทุกคนขาน้องเนี่ยก็ยังมอบเงิน 300 บาททั้งหมดตรงนี้นะคะ ให้กับคุณย่าหมดเลย และก็ไปขอคุณย่าแค่บางส่วน มาซื้อขนมที่ตัวเองอยากกินทุกคนค่ะ คือคิดดูสิว่าเด็กอายุแค่ 12 ขวบแค่นั้นเอง แต่หนึ่งเลยสิ่งที่เราเห็นเนาะคือความน่ารักความกตัญญูที่น้องต้นข้าวมีต่อคุณย่า เพราะว่าอยากจะดูแลคุณย่า เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ หรือว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนใครจะไปไหนก่อนกันทุกคนค่ะ แต่อยากจะนี่แหละคือความน่ารักของน้องต้นข้าวค่ะทุกคนค่ะ และความฝันอีกหนึ่งอย่างของน้องต้นข้าวนั่นก็คือการเป็นอาจารย์สอนดนตรีให้กับเด็กๆทุกคนค่ะ คือแบบเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความสามารถ มีความฝัน มีความกตัญญู เป็นเด็กที่น่ารักนะคะของคุณครูในโรงเรียนอีกด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักของเพื่อนๆในโรงเรียน แบบนี้ทำให้น้องต้นข้าวเองนะคะ เป็นขวัญใจป้าๆอาๆนาๆทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวอะวันนี้นะคะสาวไอก็ขออวยพรให้น้องต้นข้าวนะคะ ประสบผลสำเร็จแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยเดินตามความฝันของน้องได้เร็วๆ แล้วก็ขอให้ความฝันของน้องเป็นจริงเร็วๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะสาวไอก็มาเปิดประวัติน้องต้นข้าวสุปรียาไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ